สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารพระเครื่องและราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับ จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับ รูปหล่อหลวงพ่อพระชีรุ่นแรกปี 2518 เนื้ออัปปาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 3,000 จนถึง 4,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตออกวัดผาทั่งปี 2516 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,500 บาทจนถึง 2,000 บาทครับ รายการต่อไปเหรียญเสมาเต็มองค์หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงปี 2544 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 6,000 จนถึง 7,000 บาทครับรายการต่อไปครับพระกิ่งดีดศาลาหล่อโบราณนวโลหะหล่อโบราณเทดินไทยหลวงปู่ผาดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 4,000 จนถึง 5,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญกลมหลวงพ่อเกษมที่ระลึกสุสานไตรลักษณ์ปี 2518 เนื้อทองแดงลมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 1,500 บาทครับรายการต่อไปครับชุดพระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นเจริญพร 84 ปีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินปี 2554 เนื้อนวะโลหะแก่ทองคำก้นทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 15,000 บาทจนถึง 20,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญครูบาพญานาคคู่พระครูบาศรีวิชัยยุคต้นเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 120,000 บาทจนถึง 150,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2506 เนื้อทองแดงกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 80,000 จนถึง 90,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนปี 2482 เนื้ออัปปาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 180,000 บาทจนถึง 220,000 บาทครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับหลวงปู่ศรีรุ่นอายุยืนปี 2517 เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 30,000 จนถึง 35,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ราคาที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้าจะมีพระหลวงพ่ออะไรพระอะไรเนื้ออะไรบ้างยังไงฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระเครื่อง3มิติของเราไว้ด้วยนะครับ